รู้ไหมครับว่า อุทยานแห่งชาติเขาสกในภาคใต้ของไทยเรา เป็นป่าดิบชื้นที่ใหญ่สุดและอุดมสมบูรณ์ที่สุด เป็นดั่งขุมทรัพย์ธรรมชาติที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่คือโลกของป่าใหญ่ที่มีทั้งขุนเขาซับซ้อน และเขื่อนรัชประภา หรือน้ำทะเลสาบเชี่ยวหลานที่เราเคยเห็นในโปสการ์ดสวยๆ สิ่งที่ทำให้เขาสกนั้นน่าทึ่งคือ ความหลากหลายชีวภาพที่นี่ครับ ตั้งแต่ช้างป่ายืนสง่า เสือโคร่งที่ซุกซนในเงาป่า ไปจนถึงนกหายากที่หาชมได้ยากในป่าที่ไม่เคยโดนรบกวน จากการตัดไม้ทำลายป่าแห่งนี้ ยังเป็นบ้านของบัวผุด และปาล์มเจ้าเมืองถลางที่หายากสุดๆครับ ที่นี่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ใช่เพียงเพื่ออนุรักษ์ แต่เพื่อเป็นต้นแบบท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และแหล่งศึกษาธรรมชาติอย่างยั่งยืน พออ่านมาถึงตรงนี้ ใครๆ ก็ต้องรู้สึกถึงเสน่ห์ของเขาสกที่เหมือนถูกมนต์สะกดอย่างไทยๆเลยครับ แล้วถ้าต้องการรู้เรื่องน่ารู้ของไทย กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ